วันที่ 26 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รูปธรรมผลการดำเนินโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ปีงบประมาณ 2568 นวัตกรรมชุมชนภายใต้โครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ณ หอประชุมวิชาอัตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยได้รับเกียรติจากนายเกรียงศักดิ์ สมจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดโครงการ และร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินโครงการ ซึ่งมีผู้บริหารมหาวิทยาลัย หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้รับผิดชอบโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ปีงบประมาณ 2568 ตัวแทนชุมชนพื้นที่คู่ร่วมพัฒนา นักเรียน นักศึกษา และประชาชนที่สนใจ เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนกว่า 200 คน การจัดโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สร้างพื้นที่ทางวิชาการ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคณะ สำนัก สถาบัน กับพื้นที่คู่ร่วมพัฒนา และถอดบทเรียนการดำเนินโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น สู่การปรับปรุงพัฒนา และต่อยอดการดำเนินโครงการในปีงบประมาณ 2568 ที่สอดรับกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่น และทิศทางการพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ในโอกาสต่อไป กิจกรรมต่างๆ ในโครงการประกอบไปด้วย บูธนิทรรศการผลการดำเนินโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จากทุกคณะ สำนัก และสถาบัน เวทีเสวนาบทเรียนการดำเนินโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ กับการยกระดับเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และการศึกษา เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นที่ยั่งยืน เวทีเสวนาสะท้อนผลลัพธ์ และเสนอแนวทางการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ภายใต้พื้นที่คู่ร่วมพัฒนา เวทีเสวนายุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ สืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานสู่ปวงชน การบรรยายพิเศษ Next Step ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น กับการพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ โดยรองศาสตราจารย์มาลินี จุโฑปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และพิธีมอบเกียรติบัตรผลงานดีเด่น ประจำปี 2568